สบายดีสวัสดีครับผมตรวจผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สิบสามตุลาคมก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยด้วยครับผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สิบสามตุลาคมครับเลขหกตัวออกสอง ห้า หก ศูนย์ สอง หก สอง ห้า หก ศูนย์ สอง หกเลขสามตัวบนออกศูนย์ สอง หก ศูนย์ สอง หกเลขสองตัวล่างออกหก ศูนย์ หก ศูนย์ฟังอีกเทื่อนะครับเด้อ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สิบสามตุลาคมครับเลขหกตัวออกสอง ห้า หก ศูนย์ สอง หก สอง ห้า หก ศูนย์ สอง หกเลขสามตัวบนออกศูนย์ สอง หก ศูนย์ สอง หกเลขสองตัวล่างออกหก ศูนย์ หก ศูนย์ฟังอีกเทื่อนะครับเด้อ ผลหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่สิบสามตุลาคมครับเลขหกตัวออกสอง ห้า หก ศูนย์ สอง หก สอง ห้า หก ศูนย์ สอง หกเลขสามตัวบนออกศูนย์ สอง หก ศูนย์ สอง หกเลขสองตัวล่างออกหก ศูนย์ หก ศูนย์ฟังอีกเทื่อนะครับเด้อ